โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน และขอกล่าวสลามกับพี่น้องที่เป็นมุสลิมด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ภายใต้ผ้าคลุมฮิญาบที่เป็นมุสลิม ที่เป็นมุสลิมะพร้อมที่จะมาพัฒนาบ้านเรา มาพัฒนากรุงเทพ มาพัฒนาหนองจอก ขอโอกาสให้ผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยนะคะ กรุงเทพ และหนองจอกบ้านเรา ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ มีรายได้ที่ดี ทุกคนต้องได้รับสิทธิทั่วถึง ฝากผู้หญิงตัวเล็กๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เช้าวันใหม่